ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
นี่เราใช้ชีวิตยากเกินไปหรือเปล่านะ Ha Wan เขียนและวาดภาพประกอบ ตรองสิริทองคำใส แปล ทางของตัวเอง ไม่มีจุดสิ้นสุดเลยแฮะ ใครเลยจะคิดว่าสิ่งควรมีให้สมวัยจะเยอะนัก ประหนึ่งสังคมมีคู่มือชีวิตชี้แนะว่า อายุกี่ปีควรมีแค่ไหน ถึงไม่เคยมีใครเห็นคู่มือชีวิตที่ว่าจริงแต่เราต่างรู้ดีและตะเกียกตะกายให้ชีวิตเป็นไปตามคู่มือ เพราะเราจะทุกข์ใจหากดำเนินชีวิตผิดคู่มือ ด้วยดูเหมือนมีเพียงตนเป็นผู้รั้งท้าย แรงกดดันจากคู่มือชีวิตมีน้อยนักตอนเรายังเด็ก ยังอยู่ในวัยแห่งโอกาส บรรยากาศรอบตัวล้วนอลุ่มอล่วยว่า อนาคตมีความหวัง ยังไม่ต้องได้ต้องมีมากนัก แต่แล้วพอเติบใหญ่ โลกกลับเพ่งเล็งเราด้วยสายตาคมกริบ คอยย้ำถามว่า อายุปูนนี้ทำอะไรบ้างแล้ว นั่นสินะ เราทำอะไรแล้วบ้าง หา ยังไม่แต่งงานอีกเหรอ คนอายุเท่าเราเขาแต่งงานมีลูกกันหมดแล้ว ยังเช่าห้องรายเดือนอีกเหรอ คนอายุเท่าเราควรมีอพาร์ตเมนต์ขนาดย่อมๆสักห้องเป็นของตัวเอง พอราคาบ้านขึ้นจะได้โปะเงินกู้ไหว ยังไม่มีรถด้วยเหรอ คนอายุเท่าเราขับรถคันเล็กๆก็กระไรอยู่ ต้องซื้อคันใหญ่ให้ดูภูมิฐานสมวัยหน่อย ลาออกจากงานประจำด้วยเหรอ ถึงปากเรียกเป็นฟรีแลนซ์ แต่ก็คือคนตกงานดีๆนี่แหละ กลับไปทำงานบริษัทเถอะ คนอายุเท่าเราควรมีเงินเดือนดีระดับหนึ่ง ไม่ได้ทำประกันด้วยเหรอ คนอายุเท่าเราอย่างน้อยควรมีประกันอุบัติเหตุไว้สักหนึ่งกรมธรรม์ นายได้คู่มือชีวิตมาจากไหน ตามสำนักงานเขตเขาแจกเหรอ ผมผู้เคลียร์ list ต่างๆในคู่มือชีวิตไม่สำเร็จสักอย่าง ย่อมเข้าข่ายคนทำตัวไม่สมวัย เห็นอยู่ว่า list ต้องเพิ่มตามอายุแง่แง่ งั้นหมายความว่าต่อให้อายุ 50-60 ปี ผมก็ยังทำตัวไม่สมวัยด้วยหรือเปล่า อายุเท่านี้แล้ว ผมก็ยังไม่แต่งงาน ยังอยู่ห้องเช่ารายเดือน และไม่มีรถยนต์ส่วนตัว ผมไม่ทุกข์ร้อนหรือลำบากนะ ปัญหาดันอยู่ตรงคนอื่นเห็นต่าง ถึงตัวผมมองว่าไม่เป็นปัญหา แต่พอคนอื่นสมเพชและสงสารผม ผมก็ชักทุกข์ร้อน ไม่สิ ต้องบอกว่าทุกข์ร้อนแล้วล่ะ ตอนแรกเฉยๆ แต่ปฏิกิริยาของคนอื่นทำให้รู้สึกแบบนั้น ชีวิตก็ชีวิตผม ความรู้สึกก็ความรู้สึกผม ทำไมดันเบาใจหนักใจตามคำวิจารณ์คนอื่นด้วยนะ เหมือนจะพอรู้คำตอบ แต่ก็ไม่รู้ ทำไมไม่ยอมแต่งงานเสียที เรื่องนี้เกิดนานแล้ว มีผู้คนถามผมผู้ครองตัวเป็นโสดอย่างอาจหาญและคนขาดมารยาท เขาคงถามเพราะเห็นว่าคนเราสมควรแต่งงาน จึงไม่เข้าใจว่าทำไมผมไม่แต่งงาน ผมหมดทางจะตอบเขา ไม่สิ ต้องบอกว่าผมไม่อยากตอบ เขาอาจถามโดยไร้เจตนาร้าย แค่อยากรู้จริงๆ แต่นี่คือการรังแกกันสำหรับผม เป็นการรังแกผู้ทำตัวผิดจากค่านิยมความเชื่อหมู่มาก คำถามของเขาเสมือนขู่กรรโชกว่าทำไมไม่ทำเหมือนพวกเรา อธิบายมาสิ ฝ่ายรับหน้าที่อธิบายกลายเป็นผมเสมอ คนถามไม่เห็นต้องอธิบาย เขาคิดว่าตนถามในสิ่งอันเหมาะควร จึงเรียกร้องขอคำตอบที่มีน้ำหนักมากพอจากผม ทำท่าราวกับว่ายอมมอบโอกาสรับฟังก่อน และจะตัดสินอีกทีว่าควรอนุญาตไหม ผมก็สงสัยนะว่าจะมีสักกี่คนเคยครุ่นคิด เหตุผลที่ต้องแต่งงานอย่างจริงจังบ้าง เพราะรักไง เพราะอยากอยู่ด้วยกัน เพราะนี่คือครรลองของชีวิตมนุษย์ แต่งงานมีลูกเป็นเรื่องปกติ ตามความเห็นผมคำตอบของพวกเขาก็ไม่เห็นมีน้ำหนักน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ ทำไมคนเราถึงมองว่าการแต่งงานเป็นเรื่องสมควรทำกันล่ะ การแต่งงานเกิดด้วยความอยากแต่ง ผมไม่อยากก็เลยไม่แต่ง ทำไมยังต้องคอยหาเหตุผลมาบอกให้ใครเชื่อด้วย ทำอย่างกับถามคนไม่ซื้อของที่เขาไม่อยากได้ ว่าทำไมไม่ซื้องั้นแหละ พิลึกชะมัด พ่อแม่ญาติสนิทมิตรสหายเซ้าซี้ถามน่ารำคาญ จนผมคิดด้วยซ้ำว่าแต่งให้จบๆเลยดีไหม การแต่งงานเป็นการตัดสินใจของเราแท้ๆ แต่ตกลงเราตัดสินใจได้เองแน่หรือ ผมมีเหตุผลส่วนตัวที่จะไม่แต่งงาน ซึ่งก็ไม่ต้องขออนุญาตหรือชี้แจงทุกคนนี่นา แล้วก็ไม่มีหน้าที่ต้องเจรจาหว่านล้อมให้คนอื่นเห็นดีด้วย ผมเปล่ามีมุมมองว่าการแต่งงานเป็นเรื่องเลวร้ายที่ควรกำจัดทิ้ง แค่จะไม่แต่งเฉยๆ แต่แค่นั้นก็ดูเหมือนโลกไม่พอใจผมเสียแล้ว การใช้ชีวิตต่างจากชาวบ้านมีหลายๆเรื่องน่าปวดหัวแบบนี้ล่ะ เอ๊ะ หรือเพราะทุกคนขี้เกียจรำคาญ ก็เลยยอมใช้ชีวิตให้เหมือนๆกันหมดเนี่ย แม้ตลอดมาผมตั้งคำถามหรือรู้สึกขัดแย้งต่อสิ่งต่างๆที่คนอื่นชี้นิ้วบอกให้ทำ แต่ผมหาได้เป็นอิสระจากสิ่งเหล่านั้นอย่างสมบูรณ์ ผมยังใส่ใจสายตาคนอื่น พยายามฝืนใช้ชีวิตให้ดูดีในสายตาคนอื่น ถึงทำได้ไม่ดีก็เถอะ อันที่จริงหากเป็นไปได้ก็อยากใช้ชีวิตให้ตรงคู่มือชีวิต แต่ก็ทำได้ไม่ง่ายเลย สิ่งที่ผมในวัยนี้อับอายจริงๆ หาใช่เรื่องจนปัญญาครอบครองสิ่งต่างๆที่ควรมีสมวัย แต่ผมอายต่อความจริงว่าผมใช้ชีวิตโดยขาดค่านิยมกับหนทางเป็นของตัวเอง สิ่งต่างๆที่ผมใฝ่ฝันและไล่ตามล้วนเป็นสิ่งที่คนอื่นบอกว่าดีมีแต่สิ่งที่ดูดีงามในสายตาคนอื่นนี่ล่ะที่ผมอับอาย ผมคือคนที่ล้มลงหลังจากมุ่งมั่นวิ่งตามสิ่งเหล่านั้นแล้วเอื้อมไม่ถึง ไหนๆล้มแล้วก็ขอพักสักหน่อยถือโอกาสเปลี่ยนมาตามหาเส้นทางของตัวเองคงดีกว่านับจากนี้คือหนทางของตัวเองเสียทีแต่ว่านะต่อไปผมก็คงทำตัวสมวัยไม่เหมือนเดิม ติดตามหนังสือเล่มนี้ต่อได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ